สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราอยู่ในคอนเทนต์ใหม่เลยนะ ชื่อว่า Next Move ค่ะ เป็น อี พี ที่หนึ่งเลย อยากจะทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังจัดสรรเวลาไม่ลงตัวเนอะ วันนี้ก็อ่ะได้เวลาละ ต้องขยันสักที เราก็จะมาทำคอนเทนต์ใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ หวังว่าจะถูกใจกันนะ ชื่อ next move เนี่ยแน่นอน สิ่งที่เปิ้ลอยากทำคืออยากรู้ว่า เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณเนอะ ซึ่งแล้วแต่ไพ่จะบอกเลย แล้วก็ เขาจะทำอะไรต่อไปเหมือน next move ซึ่งเปิ้ลอะวันนี้เป็นวันที่ สิบหก มีนาคมที่เปิ้ลมาทำนะคะ พลังงานคือนับจากวันนี้ สิบหก มีนาคม ไปถึง สิบห้า เมษายนละกัน เปิ้ลจะทำคลิปนี้ทุกวันที่ สิบหก เป็นคอนเทนต์แบบไล่ไปเนอะ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ย แล้วก็เป็น random หรือว่า collective คล้ายๆกับ Story of Love แต่ว่าอันนั้นมันคือการเล่าเรื่องราวความรักไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้มันจะไม่เหมือนกัน คือมันจะเป็นการโฟกัสเฉพาะ next move อย่างเดียวเลยว่า เออ เขามองคุณยังไง แล้วก็เขาจะทำอะไรต่อไปในแต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละเดือนเนอะ ซึ่งว่า ซึ่งเปิ้ลเนี่ยคิดว่าน่าจะตอบโจทย์หลายคน เพราะว่าคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับเปิ้ลในเรื่องความสัมพันธ์อ่ะ ก็มีคำถามและอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรกับเรา เออ อยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็หวังว่าจะช่วยได้เนอะ คลิปแบบนี้เป็นคลิป general reading นะ ถ้าพลังงานมันตรงกับคุณ คุณก็สามารถดูเป็นแนวทางได้เนอะ เปิ้ลไม่ได้ให้เลือก ไม่ได้เป็น pick a card เนาะ คือแบบเป็น random หรือ collective แปลว่าถ้าเกิดคุณเจอคลิปนี้ พลังงานดึงดูดให้คุณมาดู แล้วคุณฟังแล้วมันตรง มันก็แปลว่าพลังงานของไพ่กับเปิ้ลเนี่ยก็อาจจะลิงก์กับคุณได้นะ คุณก็สามารถมาฟังสนุกสนุกเป็น entertainment หรือว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าฟังแล้วสบายใจแล้วเป็นแนวทาง guideline ในชีวิตคุณได้อะไรเงี้ยก็ยินดีมากเลยนะคะอ่ะด้วยความว่าเป็นคลิปแรกเนาะเราก็ยังไม่แน่ใจว่า format หรือว่าเขาเรียกอะไรนะรูปแบบของการทำคลิปมันจะเป็นประมาณยังไงแล้วก็เริ่มไปด้วยการตื่นเต้นนะอ่ะเราก็มาลองดูแล้วกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกเริ่มต้นคือเราอยากดูก่อนว่าเขามองคุณยังไงตอนนี้เนาะเปิ้ลไม่รู้ว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยไปเจออะไรกับเขามาทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรยังไงอะลืมพูดไปว่าคนที่จะมาดูคลิปนี้ค่ะด้วยความว่าเราจะดู next move ของคู่กรณีเนี่ยขอเป็นเชิงคู่รักเนาะไม่ได้แบบดูเจ้านายไม่ได้ดูเพื่อนไม่ได้ดูแบบว่าญาติหรืออะไรอย่างงี้เนาะขอเป็นเชิงคู่รักละกันเวลาเปิ้ลพูดเนื้อหาในคลิปเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างแม่นยำและตรงไปตรงมามากกว่าที่จะต้องไปนั่งบอกว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเจ้านายเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็จะดูกว้างเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นคลิปคอนเทนต์เนี้ยก็จะเป็นการ scope ในเรื่องคู่รักเลยว่าเออความสัมพันธ์เราไม่ชัดเจนตอนนี้เขาเงียบไปหรือใดๆก็ตามเออเขารู้สึกยังไงกับเราหรือทะเลาะกันไปอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเออเรามาดูความคิดเขาหรือบางคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ความรักนะแค่อยากรู้ว่าตอนนี้มุมมองของเขาที่มีต่อเราเป็นยังไงแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปก็ได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่าเขามองคุณยังไงตอนนี้ค่ะรู้สึกยังไงกับคุณนะมาให้ไพ่บอกทีซิเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะบอกว่าอะไร อืม <laughs> อืมเลย อ่ะ อ่า เดี๋ยวเล่า เดี๋ยวเล่า ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ไอ้ยะ ใช้คำว่าไอ้ยะเลยนะ ไพ่ดีมาก ใช้คำนี้ อะ มาปฐมฤกษ์ อี พี แรกนะ พลังงานค่อนข้างดี ถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณหรือคิดยังไงคุณ เขามองว่าคุณเซ็กซี่มาก อะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะ เปิ้ลไม่ได้โฟกัสว่าคุณเป็นเพศใดก็ตาม แต่ว่ามุมมองที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย มันหมายความว่าเวลาเขาคิดถึงคุณน่ะ เขารู้สึกลุ่มหลง มี passion รู้สึกเหมือนเซ็กซี่ มีเสน่ห์ อะไรอย่างเงี้ย ในตัวคุณที่ดึงดูดเขามากๆเลยอะไรเงี้ย ควีนถือไม้ออกมาเนี่ยมันหมายความว่า เฮ้ย เป็นคนที่แบบดูมีพลังงานอะ เป็นคนที่ดูมี energy เป็นคนกระฉับกระเฉง เป็นคนทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้อะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรเยอะแยะ แล้วก็มีความสุข แล้วก็ active กระตือรือร้นอะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนฝูง หรืออะไร คุณอาจจะแบบในสมมุติถ้าเกิดเขาส่องคุณทางโซเชียลเนาะ เขาคงเห็นว่าคุณแบบโพสต์นู่นโพสต์นี่โพสต์นั่น ไปนู่นไปนี่ไปนั่น อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะก็เป็นไปได้ และก็อย่างที่บอกเนอะ ในพลังงานเรื่องความรู้สึกทางเพศอะไรเงี้ย เออ เขาก็รู้สึกว่า เออ คุณเซ็กซี่จังเลยอะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน คือทำไมดึงดูดเขาได้มากจังเลย อะไรอย่างงี้เนาะ ถามว่ามันเป็นความรักไหม เปิ้ลก็จะบอกว่ามันยังไม่ได้เชิงเป็นความรัก หรือว่าถ้าเกิดเป็นความรักหรือเป็นคู่รักกันแล้ว มันก็มีความผูกพันมั่นคงค่ะ เพราะว่ามี Hierophant ขึ้นมา ต้องบอกว่ามันจะมีการแปลเปลี่ยนจากการที่มีแค่ passion อะ ไปเป็นถึงการมี commitment นะ ถ้าเคยเคยฟังเปิ้ลบ่อยๆเนี่ย เปิ้ลก็จะบอกในเชิงจิตวิทยาความรักว่า คนเราที่เป็นคู่รักอะมันจะต้องมีสามเหลี่ยมความรัก คือเป็นเรื่องของ passion intimacy แล้วก็เรื่องของ commitment เนาะ ซึ่งเนี่ยตอนนี้เขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงค่ะ Wheel of Fortune มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการที่เขาสนใจคุณแค่ เออ แบบตอนแรกก็สนุกสนุก flirt flirt เฉยๆ แบบคุยเล่นๆ ไม่ได้แบบจริงจังมาก แต่แบบพอคุณดึงดูดเขามากๆเนี่ย มันกลายเป็นว่าเขาคิดและว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่การหลงทางกาย หรือว่าไม่ได้แค่ว่าคุณสวยเซ็กซี่อย่างเดียวแล้วอะ หรือว่าหล่อ หรืออะไรเงี้ย แค่เนี้ย แต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าสนใจ เออ เปิ้ลมองว่าเขามองว่าคุณเป็นคนน่าสนใจมาก แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปมี commitment กับคุณเลยนะ เออ ถ้าตอนนี้คุณกับเขาเป็นคนคุยยังไม่มี commitment หรือยังงงๆ หรือใดๆก็ตาม เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในเชิงเป็นคนที่มี commitment แต่ว่าต้องบอกงี้ มันจะต้องช้าๆ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไพ่เหรียญ เปิ้ลรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะ แล้วก็มีความ อ่า เขาเป็นคนแบบคิดเยอะคิดมากอะ เป็นคนที่แบบ อ่า ถ้าเกิดมั่นคงตัดสินใจลงเอยแล้วเขาเลือกแล้วเลือกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในอยู่ในช่วงที่เขายังต้องตัดสินใจลังเลอยู่ เขาอาจจะ ไม่ได้บอกคุณ ยังไม่ได้แสดงออกอะไรมาก เพราะเปิ้ลดู เปิ้ลรู้สึกว่าเขาเป็นคนธาตุดินนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เนอะว่าพฤษภกันย์มังกร หรือเขาอาจจะเป็นคนคิดเยอะคิดมาก ราศีไหนก็ได้ เขาก็เลยเหมือนยังตัดสินใจยังมีความลังเลอยู่ Wheel of Fortune กับสองดาบอะ มันมีความ ห้าสิบห้าสิบ อยู่ในนั้น ถามว่าชอบคุณไหม ชอบ มีเสน่ห์ไหม มีเสน่ห์ แต่ว่า เฮ้ย มันจะไปถึงจุดที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปเชิงมี commitment อะ คุณจะโอเคไหม แล้วเขาคิดหลาย ๆ อย่างค่ะว่า เออ คุณจะแบบชอบเขาไหม หรือว่าถ้าเขามาถามคุณมันจะโอเคไหม หรือว่ามันจะเป็นไปได้จริง ๆ ตามที่เขาคาดหวังหรือเปล่า อ่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนคาดหวังหรือเขามีสเปคอะไรของเขาสูง เขากลัวว่า เอ้ย ภายนอกที่เขามองคุณอะ เขามองคุณถูกต้องหรือเปล่า คุณเป็นตามที่เขาคิดไหม หรือว่าเขามองคนผิดอะไรเงี้ย นึกออกปะ มันเลยมีความลังเล ห้าสิบห้าสิบ แต่ถามว่าเขาสนใจคุณมากไหม เด็กถือเหรียญเขาถือเหรียญแล้วเขามองเห็นปะ เด็กคนเนี้ยมองเหรียญว่าเออแบบพิจารณาว่าจะเอายังไงดี จะเอายังไงดี จะเอายังไงดี จะทักมา จะติดต่อมา จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ยังไงเขาก็ติดต่อมาแน่นอนค่ะ เนี่ยเรายังไม่ได้ดู next move นะ แต่ว่าแปดไม้มันหมายถึงการขับเคลื่อนไปข้างหน้า ถ้าคุณอยู่ไกลกันมันจะมีการเดินทางมาเจอกัน แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นการสื่อสารผ่านทางออนไลน์ก่อนเป็นไปได้ แต่ถ้าอยู่ใกล้กันมันก็จะมีการนัดเจอ มีการพัฒนาเหมือนมีความคืบหน้า มีการรู้จักกันมากขึ้น ไปนัดเจอกันหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่เปิ้ลบอกเลยนะว่านับจากนี้ไปหนึ่งเดือนค่ะ คุณจะ มีการพัฒนาโดยที่คุณอาจจะแบบ คือเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณลังเลหรือกังวลนะ เพราะว่าอันนี้เป็นพลังงานฝั่งของเขาใช่ไหม ถ้าคือคุณนอยว่าทำไมเขาเงียบไป เปิ้ลก็จะบอกว่าเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าเขาเงียบหายไปนะ แต่เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ หรือเขาอาจจะเหมือนหายไปเพื่อคิดทบทวนก็ได้ว่าจะทำยังไงดี ซึ่งอ่ะอาจจะเหมือนอย่างที่บอกถ้าอยู่ไกลก็อาจจะเหมือนวางแผนว่าจะเดินทางมายังไงดี แบบพร้อมหรือยังที่จะเดินทาง ถ้าเกิดเขายังเวลาไม่ลงตัวเขาอาจจะยังไม่บอกคุณไง นึกออกไหม เออ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเป็นแฟนกันแล้ว ถามว่าเขาก็ยังมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้นะ มีเด็กถือเหรียญกับมี Hierophant เปิ้ลบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ เขาคิดจริงจังมั่นคง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นแฟนเป็นคู่เขาก็ยังมั่นคง และก็ลุงมีความรู้สึกว่า เออ คุณก็ดูมีเขายังมี passion กับคุณอยู่อะ เพราะฉะนั้นมันมีทั้ง passion มีทั้ง commitment มันมีความรู้สึกแบบเอออยากจะก้าวหน้า แต่โดยรวมนะเอาตรงเปิ้ลมองแล้วมันเหมือนคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เป็นแฟนกันมากกว่า และอยากจะพัฒนา อาจจะเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าที่เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าณตอนนี้สถานการณ์ถ้า คือมันเหมือนอยากจะพัฒนาไง ถ้าเกิดเป็นแฟนกันอยู่แล้วมันก็ อาจจะเหมือนอยากแต่งงาน อยากจะเหมือนสร้างครอบครัว มันจะมีการเหมือนอยากพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมอะ ถ้าแต่งงานแล้วเป็นแฟนกันแล้วก็อยากจะมีลูกหรือใดๆก็ตามอย่างนี้ก็ได้ คือมันมีความคิดในเชิงที่อยากจะพัฒนา อยากจะคืบหน้า อยากจะก้าวหน้า แต่ว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่าอนาคตอะความก้าวหน้านั้นอะมันจะไปในรูปแบบไหน แต่ยังไงเขาก็ไม่กลัวนะ นึกออกปะ คือเปิ้ลก็เห็นว่าเขาสู้ แล้วก็จะไปต่อ การพบเจอกันของคุณสองคนอะมุมมองของเขาที่เขามองนะ เขารู้สึกว่าเป็นพรหมลิขิตเหมือนกันนะ ทั้ง Wheel of Fortune ทั้ง Hierophant นะ เปิ้ลจะบอกเลยว่าเขามีความรู้สึกว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณให้เจอเขา ให้เขามาเจอคุณอะไรแบบเนี้ย ได้เลย ซึ่ง มันมีความเข้ากันได้เยอะมาก แล้วเขาก็เลยงงว่า เออ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเจอคนแบบคุณอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วเขาก็พัฒนา เขาเรียกอะไรนะ เขามีการพิจารณาคุณ แต่เขาอาจจะไม่บอกคุณก็ได้ว่า เออ ชอบเธอแล้วนะ เขาก็เหมือนค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยในตัวคุณ ถ้าตอนนี้เป็นคนคุยอยู่อะ บอกเลยนะว่าเขาสังเกตพฤติกรรมคุณแน่นอนว่า เฮ้ย เข้ากันได้ไหม มีความแตกต่างกันเยอะไหม นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะสองดาบอะ นอกจากมีความลังเลในตัวเองว่าจะพัฒนาดีไหม มันหมายความว่าคุณสองคนมีความแตกต่างกันเยอะก็ได้ เขาอะดูเป็นคนนิ่งๆ ที่เปิ้ลรู้สึกนะ เหมือนเป็นคนคิดเยอะคิดมาก เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเหมือนแบบใช้ชีวิตรูทีนไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคนสนใจในเรื่องการเงินการงาน มั่นคง ความมั่นคงในชีวิต แล้วก็อาจจะอายุเยอะกว่าคุณเยอะก็ได้ ถ้าเกิดเขาไม่ได้อายุเยอะกว่าคุณเยอะ แปลว่าสมองเขาอะ หรือว่าความคิดของเขาดูค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มาก ในขณะที่คุณอาจจะเป็นคนสดใสร่าเริง active อย่างที่เปิ้ลบอกนะ เป็นคนที่แบบกิจกรรมเยอะ adventure activity เยอะ ในขณะที่เขาเป็นคนเหนื่อยๆ นิ่งๆ ทำอะไร routine อย่างเงี้ย นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเป็น vice versa ได้นะคะ คือคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆ แล้วเขาเป็นคน active ก็ได้ มันมีความแตกต่างกันอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เลยไม่มั่นใจค่ะว่า เฮ้ย เราจะคบกันได้จริงๆหรอ เราจะพัฒนากันได้จริงๆอ่ะ แล้วสุดท้ายปลายทางมันจะรอดจริงๆไหม และเขามองคนผิดไหมอะไรเงี้ย นึกออกปะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่มันเป็นคำถามอยู่ในหัวเขาว่า เขาต้องพิสูจน์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะ action ค่ะ action เพื่อมาสานสัมพันธ์กับคุณมากขึ้น รู้จักกับคุณมากขึ้น หรือใดๆก็ตาม เพื่อพิสูจน์สมมุติฐานในหัวเขาว่ามันจริงตามที่เขาคิดไหมนะ เออ พลังงานเป็นไง ดีเลิศนะ ต่อมามันจะใช้ Character Emotion Card ค่ะ มาเปิดให้ว่าเขามองคุณยังไงตอนนี้นะ มา เขามองคุณยังไงตอนนี้นะ ห้าใบเหมือนกันค่ะ พลังงานตอนนี้นะ เวลาเขามองคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไง อืม มา ห้าใบ ดูซิ ว่ามันจะ confirm กับไพ่ทาโร่ไหมนะ มาค่ะ หัวโบราณอะ <laughs> พูดมากไอ้ตาย <chuckles> เขามองคุณเป็นอาจจะเป็นแบบ เออ คุณอาจจะเป็นคนมีสองบุคลิกก็ได้นะ คือภายนอกอย่างที่บอกเขารู้สึกว่าคุณดึงดูดเขามากเลย แต่จริงๆก็ดูเหมือนคุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแบบ หัวโบราณ เป็นคนแบบอาจจะดู คือเป็นคนสองบุคลิกอะ ภายนอกดูแบบว่าดูเป็นคนสดใสร่าเริงเซ็กซี่ แต่จริงๆก็คือพอคุยกันแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่แบบมีความหัวโบราณก็ได้ หรือตัวเขาเป็นคนหัวโบราณก็ได้ค่ะ พูดมากก็แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนเจาะแจ๊ะ เป็นคนร่าเริงอะไรอย่างงี้เนอะ เออ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนเงียบๆไง มีความแตกต่างกัน เจ้าชู้ อ่ะ เห็นไหม พอคุณเป็นคนที่เป็นควีนถือไม้อะ นอกจากเขาจะมองว่า เฮ้ย คุณเป็นคนร่าเริง active สดใส มันมีความ friendly อยู่ในนั้น ซึ่งเขาไม่มั่นใจค่ะว่าไอ้ความ friendly ของคุณอะ มันคือความเจ้าชู้หรือเปล่า นึกออกปะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเขามองคุณ เขาก็เลยอาจจะมีความยังลังเล แต่เปิ้ลคิดว่าเขาจะมาพิสูจน์นะว่ามันจริงแบบไหน <chuckles> Extrovert ชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นเห็นไหม อย่างที่เปิ้ลบอกเนาะ เป็นคน active อะไรอย่างเงี้ยมาก ฟอร์มจัดขี้เก๊ก มั่นใจในตัวเอง โอเค เปิ้ลคิดว่าพลังงานที่ขึ้นมา มันไม่ใช่แค่เขามองคุณอย่างเดียว แต่มันหมายถึงพลังงานของเขาด้วย มันมีการปะปนกัน อย่างที่เปิ้ลบอกแหละว่า โอเค เขาอาจจะมองว่าคุณพูดมาก และตัวเขาอาจจะเป็นคนหัวโบราณหรือคุณก็ได้ เพราะมันเป็นพลังงานของคนสองคนเนอะ แต่เขามองคุณดูแบบ เออ เจ้าชู้ ดูเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ในขณะที่เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ ดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็หัวโบราณ แล้วก็ฟอร์มจัดขี้เก๊ก คือไม่ค่อยพูด คนนึงพูดมาก อีกคนนึงฟอร์มจัดคือไม่พูด นึกออกปะ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีความว่า เออ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะยังไง มันจะพัฒนาได้ไหม เขาอาจจะเป็นคน introvert คุณเป็น extrovert นะ หรือว่าคุณเป็นสลับกันได้ค่ะ คุณเป็น introvert เขาเป็น extrovert อะไรเงี้ย คือมันมีความแตกต่างกัน ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความต่าง แล้วเราจะไปต่อกันได้ไหม แต่เนี่ยใต้สำรับเป็นมั่นใจในตัวเอง เปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็มองคุณ คุณดึงดูดเขาด้วยความมั่นใจของคุณนะ ว่าคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์จากความมั่นใจของคุณ และเขาก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองด้วย ถึงแม้เขาจะดูเป็นคน character นิ่งๆก็ตามนะ และเขาก็จะมั่นใจด้วยว่าพอเขาสังเกตคุณมาระยะเวลาหนึ่ง เมื่อเขามั่นใจมากพอ เขาจะเกิด next move ขึ้นมา คือจะมีการติดต่อสานสัมพันธ์อะไรกับคุณมากเพิ่มขึ้นเนอะ ให้คุณเห็นละกันว่ามันมีความเพิ่มขึ้น ตอนนี้คุณอาจจะบอกไม่เห็นทำอะไรเลย ทุกอย่างคือนิ่งเงียบดูแบบ เออ ก็คุยแบบคุยบ้างไม่คุยบ้างเหมือนเพื่อนหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้คิดอะไร แต่ตอนนี้สิ่งที่เปิ้ลเปิดไพ่คือเปิ้ลรู้สึกว่าเขาคิดอยู่ และมันจะมีโอกาสมากเลย เพราะใบสุดท้ายเป็นแปดไม้เนาะ คือเป็นการขับเคลื่อนไปข้างหน้า เขาต้องการจะพิสูจน์สิ่งที่เป็นสมมติฐานในหัวเขาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อนะว่าแล้ว next move ของเขาคืออะไรอะ next move ของเขาในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ค่ะ จะเป็นยังไงอะเรามาลุ้นกัน เขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้คะ มาห้าใบเขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ จะทำอะไรไหม จะทักมาไหมจ๊ะ มา ควีนถือถ้วย ว้าว สามถ้วย Judgment อืม นี่ไง เมื่อกี้คุณเป็น king เอ้ย คุณเป็น queen ถือไม้ใช่ปะ เขาเป็น king ถือไม้ เก้าไม้ ห้าไม้ โอเค อะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไป เขาจะคุยกับคุณแน่นอน แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเก้าไม้เนอะ แปลว่าอะไร ห้าไม้อะคือ เขาอาจจะยังไม่ได้สามารถมาอะไรกับคุณได้เต็มที่ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะ มันมี judgment เข้ามา ตอนแรกเขาวางแผน เขาอาจจะวางแผนว่าเขาต้องการที่จะพิสูจน์สมมติฐานของเขาละว่าจะต้องทำอะไร แต่พอ judgment ขึ้นมา เปิ้ลจะบอกงี้ แผนที่เขาวางไว้มันจะไม่ค่อยเป็นไปตามแผนเขาเท่าไหร่ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงาน นอกจากคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นนู่นนี่นั่น เป็นคนชอบทำงาน หรือว่าเป็นคน active แล้วเนี่ย เขาก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้ที่เปิ้ลอ่าน อ่า character motion cards เนอะว่า คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองและนั่นคือเสน่ห์ของคุณ และเขาก็ชอบคนมีเสน่ห์ชอบคนมั่นใจในตัวเอง เพราะเขาก็โคตรมีความมั่นใจในตัวเองเหมือนกัน เนี่ยไพ่คิงถือไม้ขึ้นมาเป็นไพ่คู่ใช่ไหมว่าโอเคเขาจะพัฒนากับคุณละ แต่เนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นค่ะ คือเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องการงานอยู่ๆมันมีเหตุการณ์อะไรที่เข้ามากระทบทำให้เขาผิดแผนเนี่ยมันมี judgment ขึ้นมามันจะบอกเลยถ้าไพ่ judgment ขึ้นมาบางทีมันเหมือนกับว่าเราวางแผนอะไรไว้นะมันมักจะไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ซึ่งนั่นแหละค่ะมันคือตัวเขาหนึ่งเดือนข้างหน้านั้นนับจากนี้นะแผนที่เขาวางไว้ว่าเขาจะมาคุยกับคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณหรือใดๆก็ตามในกรณีที่อยู่ไกลกันเนาะ มันจะผิดแผนค่ะเขาจะแบบมาไม่ได้เนื่องจากติดงงติดงานอะไรว่ากันไปหรืออุปสรรคต่างๆมันมีเก้าไม้กับห้าไม้เนี่ยเปิ้ลคิดว่ามันมีการติดขัดแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ในชีวิตเขาทำให้มันถูกพอสหรือว่ามันอาจจะ เคลื่อนได้ไม่เต็มที่ตามที่เขาต้องการอ่ะเขาวางแผนไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมเขาอาจจะเหลือแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยนึกออกไหมแต่เขาก็จะยังมีการพูดคุยกับคุณนะเพราะมันมีควีนถือถ้วยกับสามถ้วยแปลว่ามันจะมีการ เซเลบรตมันมีการเฉลิมฉลองกันพูดคุยมีการเหมือนแบบอะไรกันขึ้นมาให้มันแบบรู้สึกโอเคอะไรอย่างงี้เนาะเออเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าเขาก็จะยังพยายามสานสัมพันธ์ หนึ่งเดือนข้างหน้าป้าคิดว่ามันจะมีการติดต่อมานะแต่ว่ามันจะแบบ มันอาจจะยังเป็นเหมือนเดิมอะหมายความว่ามันไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนมากจากเมื่อกี้เขาคิดเขาอยากจะพัฒนาชัดเจนแต่ด้วยสถานการณ์เนาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเปิ้ลก็บอกไม่ได้ว่าเป็นสถานการณ์อะไรแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคเข้ามาเนี่ยมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งนู่นนี่นั่นในชีวิตเขาซึ่งอาจจะหมายถึงหน้าที่การงานมีปัญหาต้องงานอันนู้นแบบอ้าวตอนแรกนึกว่าจะเสร็จแล้วปรากฏไม่เสร็จ หรือการเดินทางดีเลย์หรือว่าติดขัดเรื่องอะไรก็ตามซึ่งเปิ้ลมองว่าเป็นเรื่องงานนะ ทำให้เขาต้องพอสการมาเจอคุณก่อนแล้วก็เหมือนทำงานแก้ปัญหาไปแต่ถ้าเกิดเออโอเคอยู่ที่ใกล้กันแล้วไม่ได้แบบมีปัญหาเรื่องการเดินทางเนี่ยมันแปลว่าจากที่นัดไว้สมมุตินะนัดจะเดทนัดจะเจออะไรเงี้ยก็อาจจะเออแบบเออติดงานแบบนู่นนี่นั่นอาจจะแบบขอเลื่อนหรือใดๆก็ตาม คุณก็จะอยู่ด้วยความเข้าใจอะเปิ้ลคิดว่าคุณจะเข้าใจเขานะเออแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะควีนถือถ้วยกับสามถ้วยขึ้นมาแล้วมี judgment อะโชคชะตาของคู่ของคุณนะมันก็ยังไปต่อข้างหน้านะแต่มันอาจจะมีอะไรอุปสรรคในการ challenge คุณเล็กน้อยแต่ว่าถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะเขาจะ เขาจะพยายามละนึกออกปะเปิ้ลเห็นว่าเขาจะพยายามละที่ผ่านมาเปิ้ลไม่รู้ว่าคุณเป็นคนพยายามหรือเขาพยายามมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะแต่หลังจากนี้ไปเปิ้ลเห็นว่าเขาจะเป็นคน action เพราะว่า King ถือไม้ขึ้นมาการ action ในครั้งนี้เขาจะพยายามนะถ้าเกิดเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกำลังจะแบบเอออยากรู้แล้วว่าจะพัฒนาได้ไหมเขาจะพยายามมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้หรือว่าเขาเป็นคนขี้เก๊กอะเขาอาจจะเหมือนแบบอ่ะก็ยังแบบมันยังเป็นนิสัยของเขาเนาะเขาก็พยายามแก้ไขนิสัยนั้นอยู่ซึ่งมันก็อาจจะขัดกับตัวตนของเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนใช่ไหม มันก็คือการที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเขาเหมือนกันว่าเออพอมีอะไรอยากจะพูดอยากจะแบบบอกรักก็ไม่กล้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังติดที่อุปสรรคที่ตัวเขานะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าติดอุปสรรคที่ตัวคุณเพราะคุณรอเขาอยู่แล้วเนาะอันเนี้ยติดที่ตัวเขาว่าอาจจะติดงานติดที่ตัวตนของเขาเองว่าเขาเป็นคนแบบปากหนักไม่กล้าพูดแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นแฟนกันแล้วอย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่าอ่ามันหมายถึงการที่มี next move เนอะคุณอาจจะเหมือนวางแผนว่าจะแต่งงานอ่านู่นนี่นั่นมันก็ยังมีการติดขัดว่าแต่การติดขัดอ่าติดขัดในแผนการที่คุณวางไว้เนอะแบบเออจะแต่งประมาณเดือนนี้อ่ามันก็แบบนีเลหรือว่าเอองานเยอะงานยุ่งมันมีการแบบอะไรไม่รู้ที่ทำให้อ่าแผนการของคุณอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรือว่าล่าช้าไปได้เนอะอะไรประมาณนี้ซึ่งนั่นแหละเปิ้ลเห็นว่าเขาพยายามแล้วซึ่งคุณก็รับรู้ได้ว่าเขาพยายามเนอะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องรีบเปิ้ลก็เห็นว่าคุณก็อะอยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็พยายามต่อไปซึ่งคุณเห็นความพยายามของเขานะเปิ้ลเชื่อว่าคุณเห็นความพยายามของเขา แต่ว่ามันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเหมือนจังหวะไม่ค่อยดีอะดูทรงแล้วแบบเออนึกว่าแบบเขาจะทำอะไรชัดเจนเพราะเมื่อกี้จากที่เราดูความคิดเขาที่มีต่อเรามันเหมือนแบบเขาอยากพัฒนาแล้วเนอะเขาอยากจะชัดเจนเขาอยากจะอะไรว่าว่าไปแต่ปรากฏว่าพอถึงสถานการณ์จริงๆว่าเขาจะทำอะไรไหมมันดันกลายเป็นว่ามันมีการติดขัดค่ะเพราะฉะนั้นก็ใจร่มๆนะว่าจะเอายังไงต่อนะคะต่อมาอ่าเราใช้อันนี้แล้วกันเนาะอะไรเดียอืม Story of Love ค่ะมาเปิดให้แล้วกันเนาะว่าสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงหนึ่งเดือนนับจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างสักสามใบเนาะสถานการณ์ความรักของคุณในหนึ่งเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงคะสถานการณ์ความรักค่ะจะสวีทไหมหรือจะเป็นยังไงเนี่ยมาดูซิสามใบนะ มาอูอูกระเด็นขออภัยค่ะเอาใหม่ใหม่สามใบค่ะอืม rejection codependency เนี่ยมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเป็นอุปสรรคหรือเป็นอะไรที่ล็อกเขาอยู่ให้เขาไม่สามารถพัฒนาคุณได้ในเดือนนี้นะเปิ้ลก็ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ เนี่ยเป็นการยึดติดหมดเลยเห็นปะเนี่ยเป็นขาวดำขาวดำยึดติดหมดเลยเนี่ยขาวดำยึดติดยึดติดหมดเลยค่ะเนี่ยเป็นการปฏิเสธมันเป็นไปได้ว่าเป็นตัวเขาเองด้วยนะคือหมายความว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์เอาจริงเขาก็ค่อนข้างมีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากเปิ้ลใช้คำนี้เพราะว่าจากการมองของเขาเนอะแต่ตัวเขาเองแหละที่มีปัญหาอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีอะไรพันธนาการเขาทำให้เขายังพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้ซึ่งอาจจะหมายถึงงาน มากกว่าเออเปิ้ลคิดว่าน่าจะเป็นงานหรืออาจจะความห่างไกลหรือว่าความคิดเขาเองก็ได้นะคือเปิ้ลไม่ได้มองว่าเป็นบุคคลที่สามเท่าไหร่ ใช้คำนี้ไม่ได้มองว่าเป็นบุคคลที่สามเท่าไหร่แต่มองว่ามันเป็น เรื่องงานที่ทำให้เขายังไม่สามารถมาได้ เหมือนเขาติดพันกับงาน ถ้าเกิดเขาเป็นคนบ้างานมากๆเนาะ หรือว่าอาจจะหมายถึงอุปสรรคในตัวเขาเองอะ เพราะด้วยความเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมาก เขาเป็นคนขี้เก๊ก มันมีหลายอย่างที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ อาจจะต้องพูดความในใจออกมา ซึ่งก็อาจจะไม่กล้าพูด หรือว่าเขายังกลัวความรักอยู่ หรือใดๆก็ตามที่เขาต้องทลายกำแพงอันนั้นเนี่ย มันเป็นการปฏิเสธค่ะ rejection ขึ้นมา หมายถึงว่าเขายังปฏิเสธตัวเองอยู่ว่า เอ้ย คุณเหรอ คุณเหรอ คุณคือคนที่ใช่จริงๆใช่ไหมอะ คือแบบใช่จริงๆเหรอ แล้วแบบมันจะรอดจริงๆใช่ไหมอะ หมายถึงความสัมพันธ์นี้มันจะดีจริงๆใช่ไหม หมายถึงว่าคุณจะเป็นคนที่เขาคิดถูกต้องแล้วใช่ไหม สมมติฐานที่เขาคิดมันจะไม่ผิดใช่ไหม อะไรเงี้ย คือมันเหมือน reject เพราะว่า reject เพราะว่ากลัวการผิดหวังหรือการผิดพลาด คือคนคนนี้เหมือนรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะรับความผิดหวังอีกแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนพันธนาการตัวเองค่ะ ให้อยู่กับสถานการณ์ว่ายังไม่กล้าเดินหน้าเต็มกำลัง อืม เปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้น มันเลยยังอยู่ในภาวะที่ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วมันตรงกับคุณนะ คุณอาจจะอึดอัด ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราว่ากันใหม่นะ แต่เปิ้ลรู้สึกว่ามันพันธนาการ มันไม่ใช่แค่คุณนะที่อึดอัด เขาก็อึดอัดเหมือนกัน มันด้วยปัญหาเดิมๆของเขา ซึ่งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เคยมีคู่มาก่อน เปิ้ลมองว่ามันยังไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้ามองว่าในเชิงว่าเขามีแฟนแล้วเลิกกับแฟน หรือว่ามีปัญหากับแฟนหรือใดๆก็ตามเนาะ สมมติเขารู้สึกแล้วว่าเขาจะมาพัฒนากับคุณ แต่ตอนนี้เขายังติดพันธนาการอยู่ ซึ่งพันธนาการอย่างที่เปิ้ลบอกมันเป็นเรื่องอะไรก็ได้ แต่มันยังมีการยังเคลียร์ไม่จบ ยัง ยัง ยังติดค้าง ถ้าเกิดเลิกกันไปแล้วโดยที่ตัดขาดชัดเจน เขาก็ติดอยู่กับอดีตของเขาเองที่เขา move on ไม่ได้ นึกออกไหม แล้วกลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะกลัวว่าการมองคุณเนี่ยมัน มันถูกต้อง มันโอเคไหม เขากลัวจะเจ็บเหมือนเดิมอีกแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาอะที่มีต่อคุณอะ เปิ้ลเลยมองว่าถ้าเกิดถามว่าเขามองคุณยังไงเนี่ย เขามองคุณดีมากเลยนะ มองว่าคุณเซ็กซี่ มีเสน่ห์ active นู่นนี่นั่น แต่ก็ดูแตกต่างกับเขาเยอะจังเลย มันจะเข้ากันได้ไหม แต่ก็รู้สึกดี รู้สึกว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณมาเจอเขา เพราะฉะนั้นพลังงานมุมมองที่เขาคิดกับคุณอะมันดีมาก แต่แค่ว่าพอมาคิดถึงการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงเป็นแฟนกันจริงๆไหม หรือว่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้ดีไหม เครียดเลย นึกออกไหม เครียดเลย ตีกับตัวเองนู่นนี่นั่นสารพัดที่จะเป็น เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องให้เวลาเขานะ คนคนนี้เขาน่าจะมีความคิดเยอะคิดมากๆๆๆๆจริงๆ และก็มีความกลัวในนั้นค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็ไอความกลัวเนี้ยมันก็ไม่รู้ว่ามันกลัวมานานหรือยัง เพิ่งเลิกกับแฟนหรือกลัวเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันแต่ละคนก็มีปมไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าคุณรักเขา เปิ้ลก็แนะนำว่าคุณก็น่าจะรอได้ เปิ้ลก็ไม่ได้คิดว่าคุณรอไม่ไหวเนาะ ก็อา อาจจะดูสถานการณ์ เพราะว่าการพูดคุยของคุณมันยังดีอยู่นะ มันเป็นสามถ้วย มันยังมีความพิเศษ คุณจะรู้สึกว่ามันมีความ มันไม่ใช่แค่เพื่อนอะ มันมีความมากกว่าเพื่อน อยู่ในนั้นแต่ก็ไม่พัฒนาสักทีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยู่มาในสถานการณ์นี้มาพักหนึ่งแล้วเปิ้ลก็คิดว่ามันก็ไม่เสียหลายหรอกเนอะหรือมันก็ไม่ได้แบบเสียเวลาไปมากกว่านี้หรอก ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็รอดูค่ะ แล้ว อี พี หน้าเนาะ อี พี สองเนาะเรามาดูกันใหม่เดือนหน้าว่าความสัมพันธ์หรือ next move ที่เขาจะทำกับคุณเป็นยังไง ถ้าเกิดคลิปนี้คอนเทนต์นี้คุณชอบ คุณรู้สึกว่า เออ ก็สนุกดีติดตามอยากให้ทำอีกยาวๆอะไรเงี้ย ก็มาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจเปิ้ลได้โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจสนับสนุนช่องของเปิ้ลนะคะ หรือสมัคร member ก็ได้เหมือนกันยินดีมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่